เรามาดูข้อสอบปี หกสิบ กันค่ะ ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าเซตาเนี่ยมากกว่าศูนย์น้อยกว่า เก้าสิบ องศา และสอดคล้องกับสมการสองเซกเซตาเท่ากับ tan เซตาบวก cot เซตานะคะ แล้วให้เราหาค่านี้อืมนะคะ ดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยเอ่ออ่ะตัวนี้ก่อนเลย เซตามากกว่าศูนย์น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เป็นไงคะ โอ้ เซตามากกว่าศูนย์น้อยกว่า เก้าสิบ องศา แปลว่ามุมอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง อันนี้สบายมากเลย คือเราไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของเครื่องหมาย ถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็มาดูสมการที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะสองเซกเซตาเท่ากับ tan เซตาบวก cot เซตา ก็ดูแล้วก็ไม่ยากเนาะว่าเซกเซตาเนี่ยเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันคือส่วนกลับของ cos นะคะ tan ก็คือ sin ส่วน cos cot ก็คือ cos ส่วน sin อ่าเราก็มาเขียนกันเลยนะคะ ว่าจากสอง นะคะ เราทราบว่า sec เซตาก็คือส่วนกลับของ cos ค่ะ tan เซตาก็คือ sin เซตาส่วนด้วย cos เซตานะคะ cot เซตาก็คือ cos เซตาส่วนด้วย sin เซตาแน่นอนเราเจอเศษส่วนใช่ไหมคะ ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ครูนำ sin เซตา cos เซตาคูณตลอดทั้งสมการเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะได้เป็นสอง sin เซตาเท่ากับอ่าอืม sin กำลังสองเซตาบวกด้วย cos กำลังสองเซตาโอเคนะคะอ่ามาดูฝั่งขวามือแน่นอน sin กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้ว่า sin เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ มุมเซตาอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งก็แสดงว่าเซตาเท่ากับ สามสิบ องศา ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้ได้แล้ว ได้มุมเซตามาแล้วนะคะ เราก็มาหาค่าของสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ นั่นก็คือโจทย์ต้องการทราบ sin เซตาลบยี่สิบ องศานะคะ sin เซตาบวก ยี่สิบ แล้วก็ sin เซตาบวกด้วย สี่สิบ องศานะคะ ก็แทนเซตาด้วย สามสิบ เนาะ เราก็จะได้เป็น sin สิบ องศา sin ห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ ไซน์ เจ็ดสิบ นักเรียนเห็นหน้าตาแบบเนี้ย ก็ต้องนึกถึงอะไรล่ะ อ่า มาทวนสูตรกันสักนิดนึงสินะคะ สูตรที่ครูสรุปมาให้ก็จะมีอะไรบ้างนะ มี fundamental อ่า ไม่ใช่ อันนี้แน่นอน ไม่ใช่ double ไม่ใช่ power reduce ไม่ใช่ half angle อืม หน้าตาน่าจะเป็น product to sum ถูกต้องไหมคะ น่าจะเป็นตัวนี้เลยแหละนะ ว่า ผลคูณของฟังก์ชัน sin นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง cos u ลบ v ลบ cos u บวก v นักเรียนก็เอาไปเขียนเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ cos นะคะ u ลบ v ก็คือ สิบ ลบ ห้าสิบ อันนี้ครูเขียนละเอียดเลยนะ ลบด้วย cos u บวก v นะคะ แล้วก็ sin เจ็ดสิบ โอเค เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ cos ลบ สี่สิบ องศา cos ลบ สี่สิบ องศา นักเรียนตรงนี้นักเรียนทราบดีอยู่แล้วว่า cos เป็นฟังก์ชันคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย cos ลบ สี่สิบ ก็จะเท่ากับ cos สี่สิบ ครูขอเขียนไปเลยแล้วกันเนาะ ว่าเราได้เป็น cos สี่สิบ ค่ะ ลบด้วย cos หกสิบ องศา นะคะ แล้วก็ sin เจ็ดสิบ แน่นอน cos หกสิบ องศาก็คือหนึ่งส่วนสองนะคะ ครูก็แทนไปเลย เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง cos สี่สิบ sin เจ็ดสิบ ค่ะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ละ sin เจ็ดสิบ องศา อ่า ยังอยู่ ยังอยู่นะคะ มันยังอยู่ นั่นก็คืออะไรคะ ผลคูณของ cos กับ sin ก็กลับมาที่สูตรของเราเหมือนเดิม ผลคูณของ cos กับ sin ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง sin ผลบวกของมุม ใช่ไหมคะ ลบด้วย sin ผลต่างของมุมค่ะ นักเรียนก็ลุยต่อเลย เราก็จะได้เป็นอะไร อ่า เศษหนึ่งส่วนสองเจอหนึ่งส่วนสองครูใส่ไปเลยนะ เป็นหนึ่งส่วนสี่ค่ะ sin ผลบวกของมุมนะคะ ลบด้วย sin ผลต่างของมุมค่ะ ลบกับ โอเคเนาะ แบบนี้นะคะ ไปต่อค่ะ เราก็จะได้อะไรเอ่ย เศษหนึ่งส่วนสี่ sin หนึ่งร้อยสิบ เนาะ ตัวนี้นะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้นิดนึงนะ อ่า sin ครูเขียนตรงนี้ดีกว่านะคะว่าตัวนี้ตัวนี้ ไซน์สี่สิบลบเจ็ดสิบนะคะ โน้ตไป มันก็คือ ไซน์ลบสามสิบองศาถูกต้องไหม เราทราบว่าฟังก์ชันไซน์เป็นฟังก์ชันคี่ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ล่ะ มันก็คือลบไซน์สามสิบองศา เนาะ อ่า ครูก็เขียนต่อเลย ตรงนี้ค่ะ ลบเจอลบนะคะ ลบเจอลบเป็นบวก ครูก็ใส่ไปเลยได้ว่าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ไซน์สามสิบนะคะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ไซน์เจ็ดสิบ โอเค อืม เราจะไปยังไงต่อ อ่า เห็นไซน์สามสิบ เอาละ เขียนไปก่อนเลยว่ามันคือหนึ่งส่วนสองแน่ๆล่ะนะคะ ตอนนี้มาดูไอ้เจ้าไซน์หนึ่งร้อยสิบกับไซน์เจ็ดสิบนะคะ อ่า เราทราบว่าไซน์หนึ่งร้อยสิบเนี่ยมันอยู่ใน quadrant ที่สอง quadrant ที่สองเนี่ยฟังก์ชันไซน์เป็นบวก ถูกต้องไหมคะ อ่า ฟังก์ชันไซน์เป็นบวกใน quadrant ที่สอง เอ่อ แล้วเราก็รู้อีกว่าหนึ่งร้อยสิบเนี่ยมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบ เห็นความสัมพันธ์ของมันไหมนะคะ อ่า เราก็จะได้เป็นอะไร ไซน์หนึ่งร้อยสิบเนาะ ครูขอโน้ตตรงนี้แล้วกันเนาะ เท่ากับไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบลบเจ็ดสิบนะคะ ไซน์ที่อยู่ใน quadrant ที่สองเป็นบวกนะคะ แล้วเราจะพบว่ามันเทียบแกน x นะคะ มุมเนี่ยมันเทียบแกน x เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไซน์หนึ่งร้อยสิบก็จะเท่ากับไซน์เจ็ดสิบ โอเค อ่ะ เขียนต่อเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ไซน์เจ็ดสิบบวกด้วย อ่ะ หนึ่งส่วนแปดค่ะ ลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ไซน์เจ็ดสิบ อ่า ตัดกันหมดพอดีเลย ชึงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะ ตอบหนึ่งส่วนแปดนั่นเองค่ะ โอเค